สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูเลขเครื่อง และเลขคัสซีหรือเลขแชสซีของ Isuzu D-Max บูลเพาเวอร์ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 นะครับ ถ้า 2020 บล็อกเครื่องเป็นแบบนี้ เป็นเครื่อง 1,900 ก็อาจจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ หมายเลขเครื่อง หมายเลขคัสซี ตัวนี้เป็น 1.9 ปี 17 นะครับ เป็นบล็อกเครื่อง 1,900 นะครับ ไปชมกันเลยครับผม เลขเครื่องของเขามองดูที่ด้านบนได้เลยนะครับ จะอยู่ ฝั่งซ้ายเครื่องนะครับ นี่นะครับผมคือ ตำแหน่ง เลขเครื่องของเขานะครับ จะเป็นแป้น แบบนี้นะครับ อยู่ติดกับหัวหมูเกียร์เลยนะครับ จะดูง่ายมาก เครื่อง 1,900 เดี๋ยวไปชม เลขคัสซีต่อเลยนะครับ เลขคัสซีรุ่นนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมครับ อยู่ตรงกลางของ รถนะครับ หรือกลางฝั่งขวานะครับ นี่คือตำแหน่งเลขคัสซีนะครับ หรือบางคนก็เรียกเลขเชสซีนะครับ เลขเชสซีเลขคัสซีอันเดียวกันนะครับ มีบางคนถามมานะครับว่ากรองน้ำมันเครื่องของ 1.9 อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับกรองน้ำมันเครื่องของ 1.9 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับเลขเครื่องเลข คัสซีหรือเลขเชสซีของ Isuzu D-Max บูลเพาเวอร์ นะครับ บล็อกเครื่อง 1.9 นะครับบล็อกเครื่อง 1,900 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยาก ทราบเลขเครื่องหรือเลขโครง รถจักรยานยนต์รถยนต์อะไรรถเก๋งรถกระบะเนี่ยครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับกราบสวัสดีครับผม